รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรค และข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช 2548
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงรอมฎอน Value คุณค่าจากเดือนรอมฎอนนะครับซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีการนำเสนอสาระความรู้ นะครับคุณค่าจากเดือนรอมฎอนทั้งเรื่องของสุขภาพกายทั้งเรื่องของสุขภาพใจทั้งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมต่างๆให้ดีขึ้นในเดือนรอมฎอน วันนี้นะครับประเด็นที่ นำมาพูดคุยนะครับก็จะเป็นการสัมภาษณ์พิเศษนะครับแพทย์หญิงนูรอนยะผาอีกครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาลศูนย์ยะลานะครับเกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่นะครับ เพราะว่าพี่น้องชาวมุสลิมหลายคนหลายท่านเมื่อถึงเดือนรอมฎอนแล้วเนี่ยก็สามารถที่ จะลดบุหรี่ได้งดบุหรี่ได้ในช่วงกลางวันนะครับแต่ว่าพอในช่วงละศีลอดนะครับก็ยังมีการสูบบุหรี่ต่อไปในขณะเดียวกันหลายคนก็ใช้เดือนรอมฎอน เป็นบรรทัดฐานนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองจนกระทั่งว่าสามารถที่จะเลิกบุหรี่ได้ วันนี้นะครับประเด็นที่มาพูดคุยกันก็จะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับเพื่อที่จะให้ความรู้ให้วิธีการสำหรับทุกคนสำหรับทุกท่านที่ต้องการอยากจะเลิกบุหรี่นะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับคุณหมอครับ
วะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
ครับตอนนี้ครับเรื่องของบุหรี่เนี่ยหลายคนที่กำลังติดตามรับชมอยู่พอเห็นบุหรี่บางคนไม่อยากจะฟังเลยนะคุณหมอ <laughs> คือคนที่ไม่อยากเลิกนะ
ค่ะ
ไม่อยากจะฟังเลยมันโดนตัวเองครับ
โอเค
แต่ว่าในขณะเดียวกันเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนก็เดือนอื่นอาจจะใช้ไม่ได้ในเรื่องของการที่จะ เรียกว่าเลิกบุหรี่แต่มันมาใช้จากเดือนรอมฎอนคุณหมอให้ความเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้
โอเคก็สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์นะคะ หมอนูรอนนะคะเป็นจิตแพทย์โรงพยาบาลศูนย์ยะลานะคะนอกจากนี้เนี่ยหมอยังเป็นจิตแพทย์ที่ประจำคลินิกบุหรี่ของโรงพยาบาลศูนย์ยะลาด้วย
ครับ
วันนี้หมอขอถือโอกาสนี้นะคะในการเชิญชวนทุกคนนะคะเริ่มต้นรอมฎอนนี้ทำยังไงให้มันไร้ควันบุหรี่
ครับ ครับ
นะคะเพราะว่ายังไงเนี่ยรอมฎอนปีนี้เนี่ยเราก็ถือโอกาสในการ อดอาหารละ
ครับ
ดื่มน้ำก็ไม่ดื่มละแล้วก็เราก็มาเริ่มต้นโดยการ ละสิ่งไม่ดีอีกสักหนึ่งสิ่งที่เราค่อยๆช่วยกันทำแล้วเดี๋ยวหมอจะบอกวิธีการว่ามันทำยังไงนั่นก็คือการสูบบุหรี่นะคะ
ครับ
ก็คือเริ่มต้นจากเดือนนี้เลยยังไงเนี่ยทุกคนสังเกตไหมคะว่าจริงๆเนี่ยกลางวันเนี่ยเราไม่สูบเลยนะคะบุหรี่
ครับ
ทั้งที่ใจเนี่ยเราอยากจะสูบแต่ทำไมเราถึงไม่แตะต้องมัน
หลายชั่วโมงเลยนะคุณหมอ
อ่าฮะใช่ประมาณสัก 12-14 ชั่วโมงโดยซ้ำนะคะก็คือไม่แตะเลยแต่คราวนี้เนี่ย
ครับหยุดได้หลายชั่วโมง ครับ ครับ
คนที่ยังไม่อยากเลิกเนี่ยเขาก็จะรออาซานมักริบละ
ครับ
ว่าเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาดื่มน้ำแก้วนึงจากนั้นก็เริ่มต้นจุดบุหรี่เลยส่วนใหญ่ที่หมอเห็นก็จะเป็นอย่างนี้
เริ่มนะ ครับ ครับ
คราวนี้เนี่ยหมอจะบอกว่าไม่ผิดที่คุณจะรู้สึกอย่างนั้นเพราะจริงๆเนี่ยคุณใช้เวลาอยู่กับบุหรี่นานพอสมควร
ครับ
สมองมันรับรู้ไปแล้วว่าบุหรี่เนี่ยทำให้คุณมีความสุข
ครับ
ทั้งที่จริงๆเนี่ยคุณก็รู้ใช่ไหมคะว่าบุหรี่เนี่ยมีผลร้ายมากมายง่ายๆเลยมะเร็งปอดแน่นอนแล้วก็อีก
ครับ
2-3 พันโรค ที่มันสามารถก่อให้เกิดโรคได้แล้วทำไมคุณยังจะไม่เลิกบุหรี่เพราะอะไรหมอเข้าใจเพราะว่าสมองมันเรียนรู้ สมองส่วนนี้เป็นสมองที่ ดีที่สุดแล้วก็ร้ายที่สุด ดีที่สุดก็คือเมื่อเราเรียนรู้รับสิ่งดีๆเนี่ยมันก็จะจดจำส่วนร้ายที่สุดเนี่ยเมื่อเรารับความสุขจากสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะจดจำแล้วมันก็จะจดจำว่าทำไปเถอะทำไปเถอะมันมีความสุขบุหรี่ก็เหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ย รอมฎอนปีนี้เนี่ยเราลองมาสู้กับมันสักตั้งหนึ่งนะคะโดยเริ่มต้นนะคะ วันแรกของการถือศีลอดเนี่ยเราตั้งเป้าหมายก่อนเลยว่าปีนี้ฉันจะเลิกบุหรี่หรือลดบุหรี่ให้ได้
ครับ
นะคะ เนี่ยปรับใจตัวเองละว่าฉันไม่เอาแล้วบุหรี่ฉันอยากจะอย่าขาดกับมันนะคะอันที่สองเนี่ยปรับสิ่งแวดล้อม
ครับ
จัดบ้านใหม่เลยค่ะ ไอจุดที่เราเคยสูบบุหรี่เนี่ย ไปเปลี่ยนใหม่เลยเราจะไม่นั่งจุดเดิมเด็ดขาด นะคะแล้วก็ไอที่รับไอเขาเรียกว่าอะไรนะกรองบุหรี่อะค่ะ
ครับ
ไอจนถ้วยหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อ๋อที่ใส่ก้นบุหรี่เนี่ยเหรอ
ก้นบุหรี่เนี่ยทิ้งไปเลยค่ะไม่ต้องไปส่งต่อนะคะไม่ต้องเสียดายทิ้งไปเลยนะคะ
ครับ <laughs> ครับ
บุหรี่ซองไอถาดใส่บุหรี่ทั้งหลายยาสูบใบจากทั้งหลายเนี่ยทิ้งไปเลย
ครับ มาทิ้งถังขยะไปเลย
ทิ้งไปเลยแม้
อย่าไปแอบซ่อนไว้เดี๋ยวไปเอากลับมาอีก
ห้ามซ่อนแล้วก็ห้ามส่งต่อไม่ต้องไปบริจาคต่อนะคะรอมฎอนไม่บริจาคสิ่งนี้นะคะแล้วก็ไฟแช็กด้วยให้หมอทำที่หมออยากให้ทำอย่างนี้เพราะอะไรเพราะว่าสมองส่วนนี้อีกเหมือนกันค่ะ
<laughs> ครับ อ๋อ ครับครับ อ๋อครับ
มันเห็นแล้วมันแบบรู้สึกคิดถึง มันรู้สึกหวนคำนึงคิดถึงพอเห็นปุ๊บมันก็อยากจะกลับไปใช้อีกครั้งหนึ่งดังนั้นเนี่ย
อืม อืมรออีกสักนิดนึง
ทิ้งให้หมดเลย
ครับ
ทิ้งให้มันลืมไปเลยนะคะ ทิ้งไปเลยอันที่สองนะสิ่งแวดล้อมที่ต้องทำสามเนี่ยบอกคนในบ้านเลยว่าจะเลิกบุหรี่ในปีนี้
ครับ
นะคะได้ไม่ได้ค่อยว่ากันแต่บอกไว้ก่อน
อ๋อ บอกเป็นคำประกาศไปเลยใช่ไหม
บอกเป็นคำประกาศเลยเรา
อย่านึกอย่าในใจตัวเอง
ใช่ไม่ได้
ครับไม่ได้
เราต้องมีสักขีพยาน
ครับ
และขออนุญาตคนในบ้านนะคะ ไม่ซ้ำเติม
ครับ
ว่าเนี่ย คุณพ่อบอกมา10รอมฎอนแล้วไม่เห็นเปลี่ยนสักทีไม่ค่ะกี่ครั้งกี่ครั้งเราก็ต้องให้กำลังใจกันและกันเพื่อสุขภาพที่ดีของคนในบ้านดังนั้นเนี่ย
ครับ
พอถึงเวลาที่เขาจะสูบบุหรี่เนี่ยคนในบ้านก็จะสะกิดกันว่าพ่อเนี่ย เราคุยกันแล้วนะว่าเราจะไม่สูบบุหรี่นะเดี๋ยวเราเปลี่ยนมาอมลูกอมดีไหม
อ่าครับผม
ลองดูวิธีนี้แต่ถ้าสมมุติว่ายังใช้3วิธีนี้ก็คือมันอยากแต่ยังไม่คือยังอยากอยู่อะค่ะหมอแนะนำเลยให้มาหาหมอที่นี่เลย
ครับ ครับ
เพราะมันจะมียาที่ช่วยได้
อ๋อมียาที่ช่วยได้ด้วย
มียาที่ช่วยได้
ครับ
ค่ะ
คือถ้าไม่ใช่เดือนรอมฎอนเนี่ยเวลาการให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเลิกบุหรี่เนี่ย
ค่ะ
คุณหมอให้คำปรึกษายังไงบ้าง
หมายถึงถ้าเดือนรอมฎอนไม่ใช่เดือนรอมฎอนใช่ไหมคะ
เออ เออถ้าไม่ใช่เดือนรอมฎอนที่เข้ามาปรึกษาในคลินิกเนี่ย
ค่ะ หมอจะให้คำปรึกษาประมาณนี้ค่ะแต่ว่าสิ่งที่จะสำเร็จได้คือใจคุณต้องเด็ดมาก
ครับ ครับ
เพราะคุณสนิทกับมันมานานแล้วแล้วมาเจอหมอแค่ครั้งสองครั้งแล้วคุณจะเลิกกับมันได้ไหม ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เลิกได้เนี่ยเพราะว่าเขามีปัญหาสุขภาพถาโถมเข้ามาแล้ว
ครับ
เช่นเส้นเลือดหัวใจอุดตันเส้นเลือดสมองตีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ตัวบุหรี่เนี่ยจะเป็นตัวกระตุ้นมากๆดังนั้นเนี่ยเขาก็เลิกเพื่อสุขภาพแต่ว่าท่านผู้ชมทางบ้านอย่าเพิ่งรอให้สุขภาพแย่ขนาดนั้นเลยค่ะ
ครับ
หมอว่าเริ่มตั้งแต่รอมฎอนปีนี้เลย ค่ะนอกจากสุขภาพที่จะดีอยู่แล้วเนี่ย ถ้าให้หมอพูดขำๆไปด้วยเศรษฐกิจตอนนี้นะคะ
ครับ
บุหรี่ซองนึงเนี่ยค่อนข้างจะแพงถ้าเราเก็บเงินส่วนนั้นเนี่ยมาทำประโยชน์หรือเอาไปบริจาคในเดือนรอมฎอนเนี่ยมันจะส่งผลดีมากกว่านี้เยอะเลยค่ะ
ครับ ครับอ๋อมาซื้อข้าวสารได้เป็นกิโลนะ
อ่าฮะใช่ค่ะ
แล้วก็กินได้หลายคนนะกิโลหนึ่งใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ
ตามจริงเดือนรอมฎอนเนี่ยตามจริงมันก็ช่วยเรื่องของการงดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคุณหมอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเรื่องของคำแนะนำมาใช้เนี่ยผมว่ามันก็ไม่น่าจะลำบากมาก
ใช่เอาชนะแค่ช่วงละศีลอดตรงนั้นนะคะถ้าเราชนะมันได้เราเบี่ยงเบนความสนใจไม่ไปโฟกัสกับบุหรี่คือแบบอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปทำอย่างอื่นฉันไปละหมาดฉันไปตะราเวห์พอกลับมาเนี่ยไม่ไปนั่งกลุ่มเพื่อนนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ขอโทษนะคะ3จังหวัดบ้านเราเนี่ยกลุ่มน้ำชาสำคัญมาก
ครับ
เมื่อไหร่ที่ไปกลุ่มน้ำชาปุ๊บเนี่ยค่ะบุหรี่จะมา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยหมออยากให้แบบกลับบ้านเลยมาอ่านกุรอานมาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแล้ววิธีการเลิกเนี่ย คุณหมอจะแนะนำเลิกแบบไหนเลิกแบบว่างดไปเลยสมมุติว่าละศีลอดเสร็จไม่สูบบุหรี่เลยหรือว่าถ้าสมมุติว่ากลางคืนคิดว่าจะสูบอยู่สัก5 มวน ลดมาสักสี่สักสามสักสองเนี่ยตัดขาดเลยหรือว่าเป็นค่อยค่อยทยอยไป
เลิกมี2แบบ
ครับ
ใจเด็ดเลยตัดขาดไปเลยกับค่อยๆลด
ครับ
ไอ้นี้ขึ้นกับสไตล์ของคนเลยค่ะ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ที่จะสำเร็จได้คือตัดขาด
ตัดขาดเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
ผลสำเร็จจะเยอะกว่า
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าแบบว่าประนีประนอมพูดง่ายๆ
ค่ะ
<laughs> ประนีประนอมเนี่ย
ค่ะ ก็จะเข้าข้างตัวเองอะค่ะมนุษย์เราใช่
บางทีไม่ ครับใช่ ครับพอประนีประนอมมันก็มีการเข้าข้างตัวเองอย่างที่คุณหมอบอก
ประมาณนั้น ใช่ ค่ะ
ครับทีนี้บางคนบอกว่าฉันไม่ได้สูบบุหรี่แต่ฉันสูบใบจากเนี่ยมันเป็นสมุนไพร
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคุณหมอตอนนี้บุหรี่กับใบจากที่ก็เป็นยาเส้นเนี่ยบุหรี่ยาเส้น
อืม โอเคชื่อต่างกันค่ะ
ครับ
แต่ผลเสียเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ
อ๋อครับ
มันไม่ใช่สมุนมันมาจากสมุนไพรก็จริงแต่การสูบและใช้วิธีการแบบเนี้ยมันทำให้เป็นสิ่งที่ทำให้ร่างกายเนี่ย
สมุนไพรครับครับ
เสียสุขภาพ
ครับ
ค่ะดังนั้นเหมือนกันเลยค่ะ
อ๋อครับก็คือน่าจะเข้าข้างตัวเองมากกว่า
ใบจากยาเส้นบุหรี่แล้วก็บุหรี่ไฟฟ้า
ครับ
ไม่ต่างกันเลยค่ะ
ครับเพราะว่าหลายคนบอกว่าฉันไม่ได้สูบบุหรี่สมุนไพรฉันสูบสมุนไพรครับสมุนไพรมันมีผลดีต่อสุขภาพเข้าข้างตัวเองคุณ
มีบางคนแบบไม่ได้สูบนะคะเอายาเส้นมาอมใต้ลิ้นนะคะ
ครับ ครับ
โทษเหมือนกันเลยค่ะไม่ต่างกันเลยค่ะใช่แล้วก็โอกาสการติดก็เหมือนกันเลยค่ะ
ขอโทษเหมือนกันเลย อ๋อคน ครับ
อือฮึ
เพราะว่าคนแก่ๆสมัยก่อนอะใช่ไหมเขา
ค่ะ
ผู้หญิงบางทีผู้หญิงนะ
ค่ะ
เขาเรียกว่าเนียดบางคนบางคนเอาเนียดก็เนียดเข้าไป
เขาเหนียดเข้าไปใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่อันนี้ มันเหมือนกันเลยนะ
เหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกัน
ค่ะ
อ๋อครับมันนี่อันนี้เป็นประเด็นความรู้ใหม่เลยนะที่ผมได้รับวันนี้
<laughs> ค่ะ
ผมนึกว่ามันต้องสูบเข้าไปในปอดแล้วก็อันนี้หมายถึงว่ามันสามารถที่จะซึมซับเข้าไปในร่างกายด้วยเหรอ
ซึมได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับโอ้โหถือว่าวันนี้เป็นประเด็นความรู้ใหม่สำหรับผมนะสำหรับผมถือว่าเป็นประเด็นความรู้ใหม่อีกประเด็นหนึ่งนะครับเกี่ยวกับผมก็นึกว่าบุหรี่เนี่ยสูบอย่างเดียวสูบอย่างเดียวนะครับแต่จริงๆแล้วครับวันนี้ท่านผู้ชมเองหลายท่าน ก็คงจะรับรู้ครับจาก ประเด็นที่คุณหมอครับแพทย์หญิงนูรอนยะผาได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของบุหรี่ว่าบุหรี่ยาเส้นบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยตระกูลเดียวกันเลยโทษทัณฑ์เหมือนกันเลยแม้กระทั่งว่ายาเส้นเอามาเนียดนะหลายคนนะครับคิดว่าคนแก่ๆบ้านเราเนี่ยมันนี้ส่วนใหญ่ผู้หญิงเนี่ยเอามาเนียดยาเส้น นะครับก็มีโทษเหมือนกันนะครับนี่คือประเด็นความรู้ที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับในช่วงของรอมฎอน Value คุณค่าของเดือนรอมฎอนว่ารอมฎอนนั้นให้คุณค่ามากมายเลยทีเดียวหากว่าเราเองได้ใช้เดือนรอมฎอนเป็นบรรทัดฐานในการดำเนินชีวิตครับจะทำให้ชีวิตของเรานั้นมีความสุขปลอดโรคปลอดภัยนะครับซึ่ง ก็ตรงกับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะครับว่าซูมูตะซิฮูการถือศีลอดนั้นทำให้เราสุขภาพดีนะครับวันนี้ผม chanwit mardsoh นะครับแล้วก็แพทย์หญิงนูรอนยะผานะครับอำลาทุกท่านไปก่อนวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์